ไปละโอ้ย1,500,000แล้วเรียบร้อยไปค่ะทุกคนค่ะอย่าให้ของขวัญหนิงวันนี้นะคะเพราะเรามี PK พรุ่งนี้นะคะหยุดของขวัญวันนี้นะคะเก็บเงินไว้พรุ่งนี้นะ
PK คืออะไรแม่
PK คือพี่ PK DJ PK
อ๋อ
เฮ้ย
ที่เมื่อก่อนเขา
โอ้ยหยุดให้ของขวัญเลยเดี๋ยวนี้ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยหยกทอง ทำอะไร
ดูคลิปค่ะเฮ้ยดูรายการค่ะ
เราไม่เตรียมเข้าแข่งขันเหรอ
และทีมเราชิวอยู่แล้วค่ะ
เอาเหรอชิปปี้
พี่ทิปปี้มาทำไมก็ไม่รู้เป็นไส้ศึก
แล้วยังไงมาอยู่แถวทีมเราทำไมเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆทีมเราทำไม
สวัสดีค่ะฝากขอจอขอใจนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หนิงส่งกระบองไฟใจส้มให้ด้วยนะคะ
ไม่ แต่เธออยู่ทีมแม่กุ๊บกิ๊บนะแล้วเธอจะมา
อะไรคือกระบองไฟใจส้มเหรอ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราตอนนี้เราอยู่กับ
เรานั่งอยู่ใกล้ด้วยกันใกล้ๆกันเหรอ
อามีตะพู
เอาแล้วเธอล่ะเธอทีมคุณเจนนี่แล้วเธอมาอยู่อะไรในทีมนี้ล่ะเธอทีมคุณอ้ำอธิชาติเธอมาอยู่อะไรแถวนี้ล่ะ
มีพระมานะครับ
ตอนนี้ Social Warrior on อยู่นะคะ ทางช่อง 7ดูได้นะคะ
ยังอยู่ทีม
ก็เธอยังอยู่ทีมใครทีมกุ๊บกิ๊บนี่ทีมกุ๊บกิ๊บหมดเลยไม่ใช่หรอทีมเจนนี่แล้วเธอมาสอดส่องอะไรฉันแล้วลูกทีมฉันหายไปไหนหมด
ไม่ คลิปกับเสียงมาสเตอร์กุ๊บกิ๊บค่ะ
ใครนี่ master อะไรแม่เธอคือใคร
มาสเตอร์กุ๊บกิ๊บค่ะ
กิฟ
แล้วล่ะ
มาสเตอร์เจนนี่ค่ะ
แล้วเธอมานั่งอยู่อะไรในดงทีมของฉัน หยกทองแล้วยังไงคนอื่นหายไปไหนเอ้าอะไรเนี่ยหลับหรืออะไรหลับหรือดู
หยกทองอยู่ทีมพี่หนิงเหรอ
ใช่ดิแล้วทีมเราหายไปไหนหมดอ่ะ
หยกทองดูน่าเบื่อมากหยกทองหาซีนตัวเองในรายการอยู่หาไม่เจอเลย
ไว้ เขาหาว่าทีมปณิตาน่าเบื่อ หน้าตบกระบาลไหมเนี่ย หน้าตบกระบาลในเด็กพวกนี้ไหมอ่ะ เอาแล้วใครดู The Social Warrior บ้างคะขอจอขอใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าทีมเนี้ยวันนี้ใครจะชนะแต่รู้สึกว่าวันนี้นัด เอา mission เป็นไร
วันนี้เป็น Talk Matters ครับ
อุ้ย mission วันนี้ทีมเรา
นัดวอลเกอร์
ทีมเรามีดราม่าป่ะ
อย่า
วันนี้ทีมเราเป็นเรามีดราม่าใช่ป่ะ
ใครชอบดราม่าใครที่ชอบดราม่า
ใครที่ชอบดราม่า
ทีมกุ๊บกิ๊บไม่เคยดราม่าค่ะ
ใครที่ชอบดราม่าทีมพี่หนิงค่ะ
เอาเหรอแต่ถ้าดราม่าก็คือปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของหนิง
ตอนนั้นเราทำเป็นวี
พี่หนิงสวยมากค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะลืมวันนี้วันเสาร์เนาะอย่าเพิ่งส่งของขวัญ ขอร้องเลยทุกคนอย่าส่งของขวัญวันนี้เก็บของขวัญไว้พรุ่งนี้ได้ไหม ที่หมื่นเขาก็ซ้อมค่ะ ไม่ต้องซ้อมค่ะ แพ้ก็แค่ร้องไห้ก็แค่โวยวายแต่ก็มั่นใจว่าเราเก่งโอเคป่ะคะนี่ไงทีมอื่นก็มาอยู่ใกล้ๆทีมเราอีกละชอบมาอยู่ใกล้ๆทีมเราทำไมอ่ะทุกทีมต้องเดินมาถึงใกล้ๆทีมเราอ่ะทำไมอ่ะ
เปล่าค่ะแม่
เดินมาสืบความ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นน้องนครสวรรค์เหมือนกัน
อ๋อน้องนครสวรรค์เหมือนกันนี่คุณดู The Social
Xin chào
จินจ้า
Xin chào เวียดนาม
เมียดนา ม
Hello good night from ไต้หวัน อ้าว รีบนอนจัง
รีบนอนจังอย่าเพิ่งนอนแฟ
อย่าเพิ่งนอน ใครดู The Social Warrior เราบ้างคะ
นั่นน่ะสิวันนี้ทีมใครจะชนะทีมคุณป่ะ อุ้ยเราเป็นศัตรูกันห้ามอยู่ใกล้กัน เราเป็นศัตรูกันแล้วทีมฉันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ทีมฉันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
แม่อย่าทีม
ทีมฉันอยู่ไหนนี่ไง
ที่ปัจจุบันนะคะ
ทีมฉันอยู่ไหนเนี่ยเธอ คนอื่นเขามาเสาะอยู่ในทีมเราพวกเราหายไปไหนกันหมด
จริง ๆ หนูก็เป็นลูกแม่นะหนูเป็นลูกแม่
เราอยู่ทีมเดียวกันก็รายการ on air อยู่เธอไอ้พวกนี้เสียสตินะเนี่ย
ใช่ เออจริง
เสียสติกันนะเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยฮะเบอร์กันปะเนี่ย ฮะ
งานยุ่งไงแม่คิดหัวแตกเออ
เสียสตินะเนี่ย มีคนเขาบอกว่าวันนี้ทีมเราอ่ะจะดราม่ากัน
อุ๊ย
มันปัญหาคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของเรา
ใครบอกอ่ะ เออ
ใช่ป่ะปัญหาคนอื่นใช่ไหม
รู้ได้ไงว่าเราจะดราม่า
แล้วถ้าเราแพ้เราเนี่ย
ไม่แพ้สิแม่ หรือเปล่า
เฮ้ย เราอย่าคุยดิถ้าเราแพ้
เออ ไม่ ก็ดูเอาเองค่ะตอนนี้
พี่เป๊ปสวยจัง
ขอบคุณนะคะที่รัก
ซินเจ้าตอนนี้เราก็ถ่ายทำกันอยู่นะ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ
ใช่เก้าแล้วเก้าแล้วแม่
แต่ว่าก็ลุ้นกันไปว่าวันนี้ทีมใครจะชนะนะจ๊ะ
ใช่
แม่ คิดว่าอะไรติดหน้าผาก
อ๋อ หน้าหมาแม่หน้าหมา
ปาก
ไม่ใช่
เบี้ยว
หน้าหมา
จ้าบาร์
ไปนิดนึง
อะไรน้องช้าง
โค้ดบาร์โค้ด
<laughs> บาร์โค้ด
อะไร
ขอสแกนจ่ายหน่อย
อะไรน้องช้าง
บาร์โค้ดอย่าแซวบาร์โค้ดแม่
ฮะ ทำไมอ่ะน่ารักจะตายสวยอ่ะ
สวยเก
เก๋ป่ะทำอะไรก็ดี
๋ ดูเป็นสาวแบบเออ
เวียดนาม
สาวเวียดนามเวียดใจ
อ้าว
ซินเจ้า
ต้องมาอยู่ทีมเราละ
อะไรนะ
ต้องมาอยู่ทีมเราละ
ทีมใคร เธอฉันเป็นคนเลือกว่าฉันจะเอาใครมาอยู่ทีมฉันไม่ใช่เธอเลือก่
ใช
ฉันน้องช้าง ฉันต้องเป็นคนเลือกเธอไม่ใช่เธอเลือกฉัน
นั่นแหละเมื่อไหร่จะเลือกน้องช้างไปอยู่ทีม
เอ้ย
เมื่อไหร่จะเลือกสติล
บอกแล้วนี่แล้วฉันบอกเลยนะนางจ้องทีมฉัน
นี่มาสเตอร์กุ๊กกิ๊บมาละ
หน้าม้า
บ่อยมาก
ไม่จ้อง
นี่ยังไงเนี่ยทีมตอนนี้เด็กๆคือเขากำลังนั่งดูรายการโดยเขาไม่สนใจว่าวันนี้เราจะทำการ
จะรอ
สวัสดีค่ะ
แข่งขันยังไง
กำลังรอเลย
นี่หน้าม้าแข่งกัน
ถูก
หน้าม้าค่ะแข่งกับหน้าหมาค่ะ
วันนี้หน้าม้านำโชค
หน้าม้าแข่งกับปากหมาค่ะ
รักแม่หนิงค่ะเชียร์ทุกทีมนะคะ
โอ๊ย จริงเหรอไว้ใจได้เหรอไว้ใจได้ไหมเนี่ยมาสเตอร์คนนี้เขาไว้ใจได้ไหมเนี่ย
จริงค่ะ หนูก็แบบแววใสๆอะค่ะแม่
วันนี้เธอคงจะไม่แทงฉันใช่ไหม
น้องช้างนะครับ
ไม่กล้าพูดเลยแม่
เออไอแรงมาก
ล้างหัวตัวเองก่อน น้องช้างนะครับ
แหม เราก็ต้องหักแบบเขาเนอะ
หาแสงก่อน
ใช่
ไม่กล้าพูดเลยแม่
อุ๊ยแม่มองบน
ไหนทำหน้าดิ มองบนมองบนแรงกว่านี้แรงกว่านี้
<laughs> ปากหนูเบี้ยวแล้วนะแม่
แรงกว่านี้
เออ ต้องรอดูว่าจะเป็นพันธมิตรที่แท้ทรูหรือเปล่า
ถ้าให้เดาจากโง่เฮงอ่ะ
เออ
คบไม่ได้
เออที่เราแบบตั้งใจว่าจะจับมือกันเนาะแม่เนาะ
นะคบไม่ได้
ยังไงอ่ะ
เราดูไปเดี๋ยวดูไปแล้วทุกคนจะรู้เลยว่า
เออ
คนเก่งที่โดนรังแกเนี่ยเป็นยังไง ใช่ป่ะแล้วลูกทีมเราหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ
อืม ไม่รู้
หายกันหมดเลยเนี่ย
ไปไหนหมดก็ไม่รู้นี่
หายไปไหนกันหมดเลยก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปหาสิ
หาไหมแม่
หายสิไปไหนกันหมดเนี่ย เขาไปไหนกันหมดอ่ะเนี่ย
ไม่รู้เลยแม่
เขาหายไปไหนกันหมดอ่ะเนี่ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่รู้เลยค่ะแม่
อะไรยังไม่ได้ถามอะไรเลย
ว้ายตายแล้วหัวเขียวเลย ให้ทุกคนลองเดานะคะว่านั่นเป็นอะไรดี แบบนี้ สวัสดีนะคะ กล้องพี่หนิงสวยอะ
ไม่ตัวเองสวยหรือเปล่า
โอ้ยไม่เลยแม่กล้องแม่สวยมากขนาดใส่หัวเขียวยังสวย
ขอตังค์เลยดิ นี่มัน iPhone 15 อยากได้ iPhone 16 ขอยืมตังค์เลยดิ
ได้ถ้าแม่หนิงขอ
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าคนนี้เป็นคนที่แบบว่าขายของได้เก่งมากใน TikTok ขอตังค์ใช้หน่อยดิ
โอ้ถ้าพี่หนิงขอหนูให้ได้เสมอค่ะ
500นะ
ให้ได้เลยค่ะ
500เห็นป่ะให้ด้วย500หัวเขียวอะไรหัวเขียวไว้ให้แม่หนิงใส่พรุ่งนี้
โอ้โห
พรุ่งนี้มีพนันกันถ้าหนิงแพ้หนิงต้องใส่หัวสีเขียวแล้วไปเต้นเป็นนกแก้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
หา
หนิงไม่มีทางแพ้พรุ่งนี้ หนิงพูดเลยปาทุกคนทำงานละหนิงไม่มีทางแพ้พรุ่งนี้ คำว่าแพ้ไม่เกิดขึ้น จะมาบอกแพ้ได้ไง อย่าไปละ ขอฝากทุกคนใน TikTok ด้วยนะคะว่าถ้าเป็นคลิปของทีมมาสเตอร์หนิง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้เยอะๆนะคะ ขอให้ทีมมาสเตอร์หนิงครองแชมป์ในโซเชียลด้วยนะคะ เอาเนี่ยไส้ศึก ใช่ไหมคะคุณหยก
เดี๋ยวไว้ลงคลิปนะคะ
เดี๋ยวเตรียมลงคลิปนะคะ ไปละเพราะว่าพวกเราต้องไปทำงานกันละ
ไปดูรายการด้วยนะคะ
ใช่ ไปดูรายการกันด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมเราด้วยนะว่า วันนี้ใช่ไหม
ชนะค่ะ วันนี้ EP ที่9
วันนี้ EP 9
ใช่
แต่ในโซเชียลคือ EP
วันนี้ในรายการ The Social Warrior EP ที่3ค่ะ
เราชนะปะวะไม่รู้สิ
แม่ ได้สโลแกน
ชนะไม่ชนะไม่รู้แต่ดราม่าแน่นอน
ดราม่าแน่นอน สโลแกนใหม่
ดราม่าคือของหวาน
ไม่มีอะไร
ดราม่าคือ
ของหวานค่ะ
ของหวานปัญหาของเขาปัญหาของพวกคุณคือปัญหาของพวกคุณไม่ใช่ปัญหาของเรา
แล้วก็ปัญหาของเราก็เป็นปัญหาของเขาเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย I love you ทุกคน
เราเป็นทีม